สวัสดีครับ วันนี้มี Receiver อีกหนึ่งตัวเข้ามาซ่อมอาการ ติด Diag Mode หรือ Protect ติด Protect ภาคขยายไฟรั่ว นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ หม้อแปลงจะอยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้ test อยู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ เป็น Onkyo ที เอ็กซ์ เอ็น อาร์ หกสี่หก นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ ใช้หม้อแปลง แปลงไฟบ้านเรา สองร้อยยี่สิบ ออกมาเป็นไฟ ร้อย โวลต์หรือ หนึ่งร้อยสิบ ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ดูต่อระบบหมดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ส่วนเมนูนี้เป็น ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะกด เซตลำโพง เพราะว่าผมก็
ข้าไป
แต่ว่าหน้า
ชาว
display ที่ตัวเครื่องนี้เป็นภาษาอังกฤษ
ทำตาม
แต่ว่า
แบ่งสมบัติให้กับพวกเขาไปซ่อน
ที่ทีวี เป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับ ตัวนี้
ข้ามันถือ
อ่ะเป็นภาษาญี่ปุ่น
กองทัพเอลฟ์จะจู่โจมท่านหากว่าเราไม่ตกลงกันในวันนี้
เลือกได้บนล่างได้
เปลี่ยนใจข้าไม่ได้
อ่าอย่างงงๆ
สติท่านหาย
เวลาเซต แต่
บอกท่าน
เรามาดูที่หน้า display ที่
คนของข้า
Receiver จะโอเคกว่า เป็นภาษาอังกฤษ
แต่ท่านกลับตอบแทนพวกเขาด้วยหายนะแล้วก็ความตาย
นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ อ่ะเราก็ มาดูว่าลำโพงดัง เอ่อ ทุก channel ไหม อันนี้กดยากนิดหนึ่ง เอ่อ ข้อที่ สอง ฮะ ตัวบนก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น สวิตช์ อ่า ครับ ก็เลือก มา อ่า
เพราะท่านให้คำสัญญา
ก็รีวิว กด อืม ไล่ลำโพง อืม อันนี้เป็นซับวูเฟอร์นะ อ่ะ ไม center คู่หน้า ตัวนี้ surround surround back อ่านจากตรง display นี้นะครับ อ่า อ่าฮะ ก็ ออกครบ ทุก channel นะครับ ออกครบ ลำโพงทุกลำโพง อ่า
ไม่นานหรอก
อืม ครับ
แปลว่าอะไร
มันแปลว่านายแบ็กกินส์ อย่านึกว่าคนแคระไร้น้ำยา
อ่า
เรายึดเอเรบอร์ได้แล้ว
ลอง ปรับโหมดดู
ตอนนี้
โหมด
เราจะปกป้องมัน
Movie โหมด Surround ดู ก็
เขาไม่ยอมแบ่งอะไรเลย
คร่าวๆนี่ก็โอเคนะครับ ใช้ได้
น่าเวทนา แต่เจ้าก็อยาก
ก็คลิปนี้ก็เทสเครื่องไปเรื่อยๆ
ข้าไม่เข้าใจเลย
ก่อนส่งงานนะครับ
ทำไม
สำหรับ
ทำไมเขาถึงอยากจะรบ
Receiver ที่มีปัญหา ก็ปรึกษาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ